Beyblade X สวัสดีครับ ผมซอมบี้เซนเซครับ ตื่นเต้นมากวันนี้ที่จะได้มาอัปเดตให้กับทุกคน ก็ถึงช่วงเวลาที่นิตยสารโคโรโคโรของประเทศญี่ปุ่นที่เป็นนิตยสารรวบรวมข้อมูลกับตีพิมพ์มังงะ Beyblade X ก็จะมีข้อมูลใหม่ของ Beyblade มาด้วย และวันนี้ก็มาถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีทำคลิปว่ามันมี Beyblade CX ปริศนาออกมา แล้วเราก็ได้เห็นภาพตัวอย่างในงาน Extreme Cup ที่ญี่ปุ่นกันไปแล้ว วันนี้วันที่ สิบสี่แต่ทุกคนน่าจะได้ดูคลิปวันที่ สิบห้า ก็ผมมาอัปเดตช้านิดนึง เพราะว่าวันนี้ไปแข่ง จี สาม มาครับ เดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าคลิปเป็นไง การมาของ CX ชุดใหม่ ข้อมูลจะเป็นยังไงกันบ้างกับสิ่งที่ได้เปิดเผยและวันวางจำหน่ายของ Beyblade CX รุ่นใหม่ล่าสุดที่ใช้ชื่อว่า Custom Line X Pen Blade เรามาเริ่มกันเลยครับ ตัว CX ตั้งแต่ตัว cx13 ไปนะครับ ก็จะเป็นตัว CX รุ่นใหม่ที่อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาจะใช้ชื่อว่า X Pen Blade ที่ที่เพิ่มขึ้นจากเก่าก็จะเป็นตัว Blade นะครับ ที่เดิมทีเนี่ยตัว CX เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ชิ้น ตัวของ Lock Chip Main Blade แล้วก็ตัวของ Assist Blade แต่ว่าในตัวใหม่จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกัน จะประกอบไปด้วย Lock Chip Over Blade ครับจะเป็นชิ้นที่อยู่ด้านบน ส่วนต่อไปก็จะเป็น Metal Blade จะเป็นเหล็กรอบนอก ซึ่ง Over Blade กับ Metal Blade มาประกอบรวมกันเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆว่าเป็น Main Blade แล้วก็ไปใส่กับ Assist Blade อีกทีหนึ่งเท่ากับว่ามันจะเพิ่มชิ้นส่วนไม่พอ มันเพิ่มมาเป็นชื่อเรียกที่ยาวขึ้นด้วยครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกออกมาเป็น cx13 ชื่ออะไรนะลืม cx13 BahamutBlitz Break Knuckle หนึ่งห้าศูนย์ Ignition ชื่อยาวไปไหนอะอะไรครับ หน้าตากล่องกับหน้าตาตัว blade ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลย แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยก็จะมีเขียนมุมเล็กๆ ด้านล่างด้วยนะครับ ว่าจะเป็น X Pen Blade ก็คือจะเป็น CX รุ่นใหม่ โดยตัวนี้จะมาเป็นตัวของ Starter จะให้ที่ชูดมาด้วยทุกคนจะเห็นได้ชัดเจนว่าด้านข้างเนี่ยกล่องมันจะเห็นบอกเลยว่าแบบมี สี่ ชั้น Blade สี่ ชั้นสุดยอดไปเลย โดยที่ตัว cx13 เนี่ยก็จะมาเป็น blade สายโจมตีนะครับ โดยตัว blade ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นตัว Lock Chip ของ Bahamut Metal Blade ส่วนของที่เป็นโลหะเนี่ย Beast ตัว Over Blade ชื่อว่า Break โอ้โห ชื่อมันจะเท่ไปไหน สุดท้ายคือ Assist Blade Knuckle ตัว K แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยก็จะมีมุมโจมตีที่แบบว่าใหญ่ๆ เน้น critical รุนแรงนะ ก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ที่สำคัญคือให้ ratchet ใหม่ครับ เป็น ratchet หนึ่งห้าศูนย์ ratchet หนึ่งที่ตัวเตี้ยลงคือมันเป็นอะไรที่perfect มาก ผมเชื่อว่าตัวนี้ขายดีมากแน่ๆ เพราะหลายคนน่าจะต้องการตัว หนึ่งห้าศูนย์ กันตัวของ ratchet นะ และ bit เป็น bit ใหม่ bit I หรือในชื่อเต็มก็คือ Ignition ซึ่ง Ignition มันเป็นชื่อที่เท่มากๆ มันจะเป็นเหมือนกับว่าปะทุของระเบิดปะทุของพลังอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันน่าจะดูเดือดคือสายโจมตีแบบจัดเต็มเลย อย่างที่บอกไปตัวนี้จะมาในรูปแบบของ Starter Pack ครับ ถ้าราคาเข้าไทยแล้ว คิดว่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ สอง ก็ต่อเนื่องกันมาเลยครับ เพราะว่ารอบนี้จะเป็น CX ล้วนๆ cx14 จะมาในชื่อของ KnightFortress Guard Vertical โหชื่อ แป แปดเจ็ดศูนย์ Under Needle มีชิ้นส่วนใหม่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็กล่องเหมือนกันเลย มาเป็น Starter Pack เหมือนกันครับ แถมที่ชูดให้ด้วย ตัวนี้มาเป็นเบย์เบลดสายป้องกัน ก็หน้าตามีความคล้ายๆไนท์เมลผสมเต่าขนองอะไรแบบนั้น ก็ตัว Lock Chip จะให้มาเป็น Knight นะครับ ตัวอัศวินเท่ๆเลย ตัว Metal Blade ชื่อว่า Fortress Overblade G ครับ Guard Acid Blade V Vertical ชื่ออลังการทั้งนั้นเลยอ่ะ และเช็ดใหม่ล่าสุดครับ แปดเจ็ดศูนย์ แต่ให้ bit มาเป็น bit ที่เราน่าจะคุ้นเคยจากการที่ซื้อโกเลมล็อกนะ ก็จะมาเป็น bit เดิมๆ คือ Under Needle ไม่ได้มีอะไรใหม่ที่เหลือใหม่หมด ก็มาเป็นสายป้องกันก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงครับ Starter Pack ถ้าเข้าไทยก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ต่อเนื่องครับตัวที่ สาม เป็น cx15 ตัวนี้จะมาเป็นตัวของกล่อง booster ครับ จะไม่มีที่ชูดให้ ตัวนี้จะมาเป็นสาย Stamina และตัวนี้จะมีชื่อว่า RagnaRage Flow Erase สี่ห้าห้า Yielding โอ้โหชื่อแปลกๆ ทั้งนั้นเลยกรรมการปวดหัว <laughs> นะครับตัวนี้จะมาเป็น booster แล้วก็จะมาเป็นสาย Stamina Type ก็คือสายหมุนนานนั่นแหละ โดยที่ชิ้นส่วนที่ให้มานะครับ ก็จะให้ตัวของ Lock Chip เป็น Ragna เป็นตัวแบบกระทิงหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ Metal Blade
Metal Blade ใช้ชื่อว่า Raid
Overblade F Flow ตัวนี้รู้สึกมันจะเน้นเรื่องของ Aerodynamic การลู่ลมการที่แบบกดมีdownforce อะไรแบบนี้ดูจากรูปก็น่าสนใจนะ แต่ละตัวมีจุดกิมมิคค่อนข้างน่าสนใจทั้งนั้นเลย ดูเท่ดีคอนเซปต์ส่วนสุดท้ายของ Blade ก็คือ Acid Blade E Erase เหมือนแบบเป็นการลบล้างแรง ลบล้างพลังอะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และเช็ดเป็น สี่ห้าห้า ครับ สี่ห้าห้า ก็จะเป็นตัวของ Simple Lock และแน่นอนครับ bit อันใหม่ที่น่าสนใจเหมือนกัน มันมีลักษณะคล้ายๆ bit E แต่มีตัวที่กันล้มด้วย bit ตัวนี้คือ bit Y ครับ หรือชื่อเรียกตัว Y ก็คือ bit yielding นะครับ ก็จะผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่า ใครใครออกเสียงเก่งก็ ช่วยผมหน่อยนะครับ yielding เนี่ยมันก็เหมือนแบบเป็นการยืดหยุ่นอะไรอย่างนี้ ก็เป็น bit ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งถ้าลองเล่น เผลอๆอาจจะเอาไปเล่นกับหลาย ๆ ตัวได้อย่าง Cobalt Dragoon cx15 จะมาเป็น Booster Pack ราคาคิดว่าเข้าไทยก็น่าจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับเอาละครับทั้งหมดนี้ก็เป็น cx13 สิบสี่ สิบห้า ที่กำลังจะออกในเดือนหน้านี้ และแค่นี้ยังไม่พอครับ ยังมี cx16 เป็นแพ็คที่มีสนามมาให้สนามก็จะมาเป็นสนามใส แล้วก็ Extreme Line สีเขียวนะครับ ในแพ็คเนี่ยก็จะมีมาให้เป็นตัวของ BahamutBlitz เนี่ยแหละ แต่ว่ามาเป็นสีเขียวฟ้าก็สวยไปอีกแบบนะ ใครยังไม่มีสนามผมก็แนะนำเลยว่าสนามนี้น่าสนใจมากๆครับ ถึงแม้ว่าสนาม Infinity เนี่ยจะเป็นสนามใหม่ล่าสุด แต่สนามที่ยังเป็นสากลแล้วก็เล่นได้แบบ Official ที่สุดอ่ะก็คือสนามปกติเลยดังนั้นแพ็คนี้ใครยังไม่มีสนามแล้วอยากได้ตัว ซี เอ็กซ์ รุ่นใหม่เนี่ยก็น่าสนใจครับกับ cx16 อันนี้ผมประมาณราคาเข้าไทยไม่ถูกแต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ปลายๆนะครับประมาณนี้ โดยทั้ง สี่ ตัวนี้ cx13 สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็จะวางขายในที่ญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม แล้วก็หวังว่าทาง เค ซี Toy ก็จะเอาเข้ามา Day One ให้ผู้เล่น Beyblade ได้แบบสนุกสนานกันพร้อมกับชาวญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ enjoy มากเลย ทุกคนคิดว่า ไอตัว Metal Blade Over Blade เนี่ยมันจะมีผลกับการเล่นอะไรยังไงบ้างไหม สิ่งแรกแน่ๆเลยผมรู้สึกว่ามันจะทำให้การเล่นการ custom ของ custom line เนี่ยมันมีความหลากหลาย มีความแตกต่างกันมากขึ้นตามเฉพาะเจาะจงของแนวทางของผู้เล่นเลย แล้วก็ที่ได้ข่าวมาอีกก็คือจะมีตัว บี เอ็กซ์ กับ ยู เอ็กซ์ ที่เป็นลายใหม่มีลูกเล่นแปลกๆ อย่างเช่นแบบว่า blade กับ ratchet รวมกันเป็นอันเดียวคือไม่สามารถถอดออกจากกันได้ คือเสียบแค่บิดไปแล้วก็เล่นได้เลย อันนี้ก็กำลังจะมาใน ยู เอ็กซ์ ใหม่ เดี๋ยวรอข้อมูลแบบชัดเจนมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตข่าวสินค้าใหม่ให้ดูเหมือนเดิมครับ แล้วเบย์เบลดใหม่ cx สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทุกคนอยากได้ตัวไหนชอบตัวไหนเป็นพิเศษ และคิดว่าตัวไหนจะเก่งที่สุดลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับผมนะ ผมคิดว่าตัวบาฮามุตน่าสนใจมากๆ ทั้งตัวชิ้นส่วนที่ให้มาแล้วก็ตัว blade เอง มันดูมีความดูเก่งดูเท่ ผมจะซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูแน่นอนครับ รอดูกันได้เลยนั่นแหละครับสำหรับวันนี้ใครไปแข่งเบย์เบลดที่ไหนก็ขอให้โชคดี เจอกันคลิปต่อไปครับ Go Shoot!